มาดูช่างเติ้งดัดแปลงให้ผมแบบได้อีกสูตรได้อีกลูกแป๊ะ แกบอกว่าอันเดียวมัน มันไม่เหนือคนอื่น ต้องจัดให้มันแสบดากไปเลย เอาเจ้าก็สูงกว่าเป็นสัน ไม่ใช่สามอันนี้อันนี้อันเดิม อันนี้มันขาด นี่ขาด แล้วมันก็บาง ช่างตึง จัดสองไปเลย ทีแรกก็จะเอานี้ใส่ มันใหญ่โพด อันนี้มันใหญ่โพด แล้วทีนี้ก็เลยว่าจะเอาอันเดียวใส่ก็ว่ามันท่อดังก็เลย เอาดังกับดัง เป็นนั่นเลยอ่ะ เป็นสองอันเลย แคบถ้อยเสียผมออกแล้วครับ นี่แค่ถ้อยเสียมัน เอาคือเสียไว้แต่จะเอาไปหรือเจ ขายแล้วอ่ะเข้าเดียวอ่ะ โอ้นี่ นึกว่าขายซะแล้ว นี่ครับ มันยังร้อนอยู่เลยนะขนาดจอดรถเป็น ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วนี่ นี่ครับแค่ถ้อยเสีย ไม่รู้ได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมให้ช่างเติ้งไปเลย มาดูเครื่อง บนถ้อยเสียแก เครื่องดัดถ้อยเสีย มีใครมีเครื่องเก่าๆไหมเอามาบริจาคให้แกหน่อย เออ ใครมี ฟันเฟืองตัวเนี้ยเก่าๆมีไหมครับ ที่มันดีกว่าเนี้ย เห็นแล้วข่อยกันเลี้ยตนสร้าง หมดลวดเชื่อมเยอะกว่าหมด อันนี้อีกนะดูดิ แกก็พยายามเธอเหลือเกิน พยายามพอกขึ้นมาทีละอันทีละอัน พอกขึ้นมาพอกขึ้นมา เจ้าพอกนี่จักเทียเหรอไอ้เติ้ง ฮะ เจ้าพอกขึ้นมาจักเทียเหรอนี่
หลายแล้ว
มันใส่ได้เทียละโดนมาพอกเทียหนึ่ง
ก็โดน
ใครก็ได้ มีฟันเฟืองเก่าๆไหม ให้ช่างเติ้งหน่อย
ยุคโควิดก็ธรรมดาล่ะ
ไม่ ฟันเฟืองช่วงโควิดกับมีแต่เดิน คอยว่าฟันเฟืองอันนี้ มันสมัยไข้หวัดนกคนนี้บ่แม่นแต่โรคโควิดเด้เตอของเจ้านี่ <laughs> ช่างมีฝีมืออยู่ครับแต่ขาดทุนทรัพย์ แว่นตาถึงหัวบ่ใส่เด้ ใช้อันนั้น มาฟังเสียงกัน ตอนนี้ก็สตาร์ทฟังเสียงได้นะ แต่ว่าเสียงมันโหดมากเลยอะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง เสียงมันเหมือน รถฮาร์เลย์เลยอะ บุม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 อะ ดับดีกว่า ที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเราเปิดแอร์ไว้ มันก็เลยเร่ง ถ้าเราเปิดแอร์มันจะเร่งขึ้นเอง ผมไม่รู้ว่าผมไปเติมแก๊สอยู่ ปั๊มใหญ่นั่นน่ะ ปั๊มแก๊สไม่มียี่ห้อหรอก เติมปุ๊บเป็นอย่างนี้เลย ถ้าผมไปเติมปั๊มแก๊สเป็นปตทมันจะวิ่งดีอยู่ เมื่อวานผมขับไปชุมพลบุรีแก๊สหมดพอดีก็เลยไปเติม เป็นอย่างนี้เลยตุ๊ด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  เป็นมาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ มีใครช่วยให้คำตอบผมได้ไหม มันเป็นเพราะแก๊สหรือมันเป็นเพราะอะไรเนี่ย ผมก็ยังงงเลย เมื่อกี้นี่ช่างเติ้งให้ผมขับรถคันนี้ไปซื้อ ไอ้น้ำมากินโอ้ย คนเหลียวมองไม่ใช่เสียงท่อดิเขามองว่าอะไรมันของมึงเนี่ย ตอนแก๊ส <coughs> ตอนนั้นอ่ะผมไปเติมปั๊มแก๊สปตท ขับได้ประมาณร้อยร้อยเกือบร้อยยี่สิบ ขับไปชุมพลเมื่อวานนะ พอไปเติมปั๊มแก๊สที่ไม่มีไม่รู้เป็นเขาเขียนว่าแก๊สเฉยๆแวะเข้าไปเติมเป็นอย่างนี้เลย แก๊สนั่นแหละอันที่เราไปเติมเมื่อวานน่ะ เป็นอย่างนี้เลยอาการเป็นอย่างนี้เลย มันเป็นเพราะแก๊สหรือมันเป็นเพราะรถ บอกผมหน่อย ถ้ามันเป็นเพราะแก๊สผมจะเอาไปปล่อยทิ้งเอาไปเติมใหม่
ไปคืนนะ
เออเอาไปต่อใส่เตาแก๊สในเกมหุงน่ากิน เดี๋ยวมาฟังเสียงไอ้ท่อตัวนี้
เป็นน้ำแก๊สนะ
อืมท่านได้ใส่
เออ
ไปไว้
เดี๋ยวเทสดูกัน ฟังเสียงดู ใจร้อนใจร้อนเป็นวัยรุ่นใจร้อน อู้ไอเติมก็ดังแห้งเนี่ย แม่นบ่นี่ <laughs> เออ
ไม่แห้งเราตรงนี้
มันก็ดังแห้งเนี่ย
ไม่แห้งหรอก ท่านได้ใส่
แต่ว่าดังหนุ่มดีอยู่
ท่านได้ใส่ตัวนี้อยู่
เออดังหนุ่มดีอยู่
ที่หลังจังวิ่ง
ห้องยังช่วยมัน
วัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
จะไม่เฮ็ดหยังดอก
เขาเมาเต็มเสียเลย มา พาเด็กปันพาผู้สาวสำหน่อยขี่มอไซค์แดดตะกี้แท้ จนว่าเดี๋ยวถิ่มกระเป๋ากับเสียนักเรียนอยากขี่รถมอไซค์แดดน้ำห้องไหล สองทีลงไหลซะแล้ว <laughs> ซักบ่ออกเลยเดี๋ยวทิ้งเลย เดี๋ยวรอฟังเสียงตอนใส่ปลายเสร็จครับ
ไปหากุญแจใส่หน่อย
เสร็จแล้ว ลองฟังเสียงเลย เออ
ระบบไฟมันบ่เสมอ ไปครับ
บ่แมนบ่แมนไฟบ่เสมอ เอาใส่กรองอากาศออกอากาศมันเลยเข้าไหล
เออแม่นอยู่ มันเอาของมอเตอร์ไซค์เวียสุด
แมนเดี๋ยวไปถามมึงอยู่ศูนย์นี่แหละ ต้องเบิ่นมันดูใจเสียงกันแบบใด เบิ่นดู เงียบปะ
มีความ
นี่ละ ใช้ได้ใช้ได้
มันจะเหยียบมีสิ่งที่ว่าเขา
เออโอเคโอเค เดี๋ยวบอกลงกัน